สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับทริปแคมปิ้งนะครับ ตอนนี้แดดกำลังเปรี้ยงมากๆเลย และ EP นี้เราก็อยู่กันที่ Sky 360 Camp มวกเหล็กสระบุรีนะครับ ตอนนี้ต้องขอหลบแดดในคาเฟ่กันก่อนแล้วครับ แล้วก็เลยขอเติมความสดชื่นกับเติมพลังกันก่อนเลย นั่งพักกันไปก่อน
แล้วมันกันร้อนดีเนี่ยผมตะกี้ผมใส่อย่างนี้แล้วมันร้อน <laughs> มันเข้าไปในผ้าไงใส่อย่างนี้ดีกว่าปะ
บรรยากาศดี วิวดีมากครับ ลาน Sky 360 เป็นลานที่มีวิวมองออกไปไกลสุดลูกหูลูกตานี่สวยมากๆครับ หลายจุดสามารถมองมุมสูงได้แบบพาโนรามาเลย ลานจะมี 3 ชั้นนะครับ และที่นี่มีเต็นท์พร้อมอุปกรณ์ให้เช่าแบบครบเครื่องมากๆ ห้องน้ำคือดีมากครับ สะอาด อุปกรณ์ครบ แถมมีวิวดีอีกต่างหาก อีกเรื่องที่ประทับใจมากๆของที่นี่คือช่วงที่มานี่มีโปรมา 4 จ่าย 3 ครับ จ่ายสุดๆมากๆ วันนี้ก็โชคดีมากนะครับ ได้เหมาชั้นบนสุด วิวคือสวยมากๆจริงๆ
When you're old enough to repay, but young enough to sell. Tell me why. Tell me why.
ประวัติของ Ovation ก็คือ วิศวกร ชาวอเมริกันคนหนึ่งเป็น ผู้ที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง ส่วนประกอบของเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์อะไรนะ
ใบพัดเฮลิคอปเตอร์
อืม
ก็สังเกตว่า วัสดุที่ใช้เนี่ยมัน สะท้อนเสียงได้ดีได้ก้อง แล้วก็มีคุณภาพเสียงที่ดีก็เลย ขึ้นมาผลิต กีตาร์ที่เป็นลักษณะเป็นหลังเต่าแบบนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นชื่อว่าอาดามัส เป็นรุ่นที่แพงที่สุด แล้วก็หลังๆนี้ไม่ผลิตแล้ว
เลิกผลิตแล้ว
เลิกผลิตแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่ถ้าสังเกตดูดิ หัวเขาเนี่ยก็จะแกะสลัก
ใช่ใช่
อันนี้จะผลิตในอเมริกา
เหมือนเดิมครับ
เดิม
มิสเตอร์โคบู
ตะโก
ร้อน
หนุ่มลงเฟซบุ๊กแล้วเนี่ย
อ๋อใช่
นี่ของผมว่า
มี
โคคาหัวมุมอะ
หมูกระทะอิ่มเรียบร้อย
เริ่มมีจั
เดี๋ยวเรามา ของขวัญอะไรตื่นเต้นนิดนึง
บฉลากแล้วเนี่ย คนวันเกิดคนวันเกิด
นะ
ให้คนไม่เกิดจับ
มันมีอะไรเดี๋ยว3ชิ้นเนาะแอปเปิล banana and cherry ก็คือ ABC นั่นแหละ
Thank you.
พี่นงจับก่อนเลย
ก็ได้
อ่ะ
พี่หมี
มันก็เหลืออันนี้ผมว่าอันนี้โอเค
นักคิด
จ้า
ตามนั้น
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะหนุ่มนะ
กลายเป็นทุเรียนว่ะ
ของพี่โหน่งอะไร
C
ตัว C
ตัว A
ของพี่ตัว A
ก็ต้อง B
งั้นก็ต้องเป็น B ใช่ไหมโอเค ของพี่
พี่แกะก่อนเลย
พี่เป็น C ใช่ไหม
เชอร์รี่
C ก็เชอร์รี่ครับพี่
สงสัยกูคุกกี้
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอให้ร่ำให้รวยให้สวยให้หล่อไปตลอด
A ก็แอปเปิลครับ
คุกกี้
ขอบคุณสำหรับ
ผมดีอะ
banana ครับผม
โอเค
ผมรู้ว่าคนชอบกินกล้วยครับ
แกะเลยใช่ไหม
แกะเลย
แกะเลยครับผม
เฮ้ยหมอนหมอนเออเห็นคืนนี้ได้นอนแล้ว
เฮ้ยไฟ ได้เปิดเลยวันนี้
นะ
ไป
เป็นลายไฟ
เฮ้ยกำลังพูดถึงหมอนเมื่อกี้ได้หมอนเลยว่ะ
ธรรมดาที่ไหนใครบอกคุกกี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมต้อง
กำลังอยากได้เลยไฟเนี่ย
ผมต้องเป็นโรเล็กแล้วล่ะ
นี่เลย
หมอนเป่าอย่างดี
การ์เด้นแล้วสีดูดิเข้ากับเต็นท์อีก
รุ่นเดียวผมอะ
ใช้หนุนนอนวันนี้เลย
โอ้โหอันนี้ให้พี่โหน่งเพราะพี่โหน่งก็ไม่ได้ลืมมา
เฮ้ยพี่ได้ไฟแล้ว พี่ได้ไฟแล้วห้ามใครแย่งเด็ดขาด
เฮ้ยแต่วันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่โหน่งยืมก่อน เพราะว่าแกขาด
ใบนี้สวยว่ะเอาก็ใบนั้นไงผมให้ ไอ้ใบ
โอ้ยอย่างดี
โชว์หน่อย
ขอบคุณครับ
ผมก็เอาไปทำไอ้นี่ได้
โมบิการ์เด้นหมอน
แสงและสีของธรรมชาติในยามเช้าสวยเสมอนะครับ อากาศดีมาก บริสุทธิ์สดชื่น ก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการนั่งชมแสงในยามเช้า แบบนี้แหละที่เรียกว่าการพักผ่อน เงียบ สงบ ไม่วุ่นวาย
แต่มือกีตาร์ที่ผมชอบดีเซ็กซี่ ซ้อมมือใช่ไหม ไม่คนไม่เป็นไร
ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่มีความสุขสบายใจมากๆนะครับ ขอแบ่งความสุขนี้ให้ทุกคนนะครับ โชคดีครับ